มันลงสุดๆกันที่นี่ยากกัน
เอา ครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี บ่ายทุกคนทุกท่านนะครับเสาร์วันศุกร์ด้วยครับพี่น้องนะครับสวยแน่แล้วนะครับเป็นตลาดนัด เสาร์วันศุกร์นะครับของตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับเอาสำหรับผู้ใดนะครับจะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายครับพี่น้องนะครับตลาดมีทุกเช้าวัน อังคารและวันศุกร์นะครับ เอา ของสวยของงามนะครับ ก็ถือว่าพอมีให้เลือกนะครับตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับ สำหรับที่ตั้งนะครับอยู่เยื้องๆบ้านสว่างนะครับติดถนนสี่เลนเลยครับพี่น้องนะครับเส้นสองสองเจ็ดนะครับสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ไปสะดวกมากง่ายๆนะครับนี่แหละติดถนนสี่เลนรถแล่นไวๆอยู่นี่แหละครับพี่น้องนะครับ บ่ได้ไปเลี้ยวเขาซอยเขามุมทางใดดอกนะครับ อ่ะ
บ่แม่นเรื่องนั้นบ่ให้เงิน
แม่ตื่นได้บ่าก็แม่นี่ เอาเดี๋ยวไปชมแม่นางตัวเล็กนะครับ
ไปแม่ไปให้
เจ้าบ่าวพวกเราเจ้าบ่าวราคา สี่สิบห้าราคาห้องนะครับง้อแม่สาวครับพี่น้องนะครับแม่มันขายมื้อเช้านี่แม่โตบักใหญ่นะครับร้อยเจ็ดสิบพุ่นละแม่มันนะครับ แม่มันมันนะครับสามเดือนนะครับมันขายไปมื้อเช้านี่ครับเจ็ดหมื่นกว่านะครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่หนานะครับตัวนี้ ลำโตลำชิงนะครับสวยนะครับเป็นงัวแดงนะครับบดนะครับครบเครื่องนะครับ ใส่เมานะครับงัวก็สิบปีกว่าๆนี่แหละครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าเขานะครับหน้าเขาหน้าไหล่นะครับ หนังคอถือว่าสวยงามนะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับตีตามไว้เด้อครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับ ตำนี้มียังบ่แม่
บ่มีจ้าบ่มี
บ่มีเนาะนะครับเดี๋ยวพา
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
วนเมืองบันไทยครับพี่น้องโอ้ กกหางใหญ่ครับ กกหางใหญ่สวยนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องราคาห้องนะครับ ก็สามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ละ สี่หมื่นห้าครับพี่น้องนะครับมาต่อรองพูดคุยเอานะครับผม เอาตอนนี้ส่วนใดส่วนอื่นนะครับบ่าวไทยบ่ฮอดบ่ถึงครับพี่น้องให้โทรสอบถามเจ้าของงัวเอาเด้อนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็แม่บัดนี้
แปดศูนย์จ้า
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
สามศูนย์ห้าสอง
สามศูนย์ห้าสอง
พอเหล่าน้ำมนต์จ้า
พอเหลาหน้ามุ่นครับพี่น้องนะครับเอาติดต่อสอบถามกันเขามาได้นะครับตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆครับผมนะครับ
ค่ะ
ตัวเดียวครับพี่น้องนะครับ ไอ้บัวจักตัวไอ้
ห้าตัวครับ
ห้าตัวนะครับได้ขายจักตัวไปมื้อนี้
ยังยัง
ยังท่านมันอยู่นะครับ ได้ไหวแล้วค่ะ
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้อยากได้สิบห้าห้าร้อย
หมื่นห้าห้าร้อย หัวหน่อยครับพี่น้องนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ เครื่องบดนะครับแดงนะครับ แดงบดครบเครื่องครับพี่น้องนะครับง่วงมีอยู่ในหุ่มนะครับผม เอาผู้ใดอยากได้นะครับ เบิ่งครับพี่น้องนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้นะครับ สามารถต่อรองได้คือกันนะครับแข้งขาดีนะครับตัวนี้ไหวบ่
ซ้ำห้องซ้ำกัน
สองตัวนี่สามหมื่นก็ได้ตัวนี่ต่อให้พี่น้อง สองตัวนี่สามหมื่นก็ได้ตัวเงินสามหมื่นในงัวสองตัวแม่ตัวละหมื่นกว่าบาทแม่ เอาหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับ นาเลี้ยงทั้งสองหน่อยเนาะ ตัวนี้เป็นงัวโพนลึกๆนะครับพี่น้องนะครับกินหญ้าหลายเด้อซุมนี่โพนลึกนะครับ สวงใหญ่นะครับเขาว่า โพนลึกกินหญ้าดีนะครับนิสัยก็หูเชื่องเนาะ จับได้บายได้อยู่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้องราคาเปิดราคาห้องนะครับ เอามาคู่ไปทั้งคู่นะครับอยู่บ่ไกลก็ส่งฟรีหน่อยเนาะ อยู่บ่ไกลแถวโพชัยนะครับพี่น้องแถวพี่น้องทั้งอำเภอโพนทองนะครับหรือว่าดอนจานนะครับกาฬสินธุ์เฮานะครับ ก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้นะครับทั่วไปครับพี่น้องมันอยู่บ่ไกลกันนะครับ ตัวนี้ยังว่าได้
ตัวนี้อยากได้สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องนะครับแดงใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ มันอยู่ในหุ่มเนาะ ตากแดดมันเสียบตายพี่น้องเบิ่งไว้ไทยฟังนี่ สองหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องนะครับราคาเพิ่นเปิดไว้นะครับก็สามารถต่อรองได้คือกันนะครับผมตำนี้ว่ามีน้อยเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบ บวกบวกครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ได้
ตัวนี้กับห้องซ้ำกัน
สองตัวยังบาทเลย
สองตัวตัวตัวนี้ห้องสามสอง
ตัวนี้ห้องเศร้าสองตัวข้างหลังยังบาทเลย
ตัวข้างหลังสองหมื่นห้าร้อย
แหงพี่น้องแหงถือไปหนาบัดนี้ สองหมื่นสองนะครับราคาห้องนะครับ ตำนี้บ่มีน้อยบ่เนาะ
ตอนนี้บ่มีครับ
อ๋อมีตัวนี้มีปลายหางน้อยเดียวเนาะ
มีปัญหา
ปลายหางน้อยเดียวครับพี่น้องนะครับแต่ว่าบ่เป็นปัญหาต่อการส่งลูกแล้วครับพี่น้องตัวนี้นะครับ สองหมื่นสองตัวนี้สองหมื่นห้าร้อย ตัวนี้เป็นงัวแดงนะครับ ใกล้ได้ผสมนี่เนาะ
บ่บ่บ่หัวเสาอยู่
งัวสาวเนาะ ปีน้อยๆนะครับ เลี้ยงไปอีกจักน้อยครับพี่น้องนะครับสองหมื่นห้าร้อยนะครับตัวนี้ เอาอยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาพูดคุยต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับงัวกะ ถือว่า โอ้ สวยงามอยู่ดอกพี่น้องนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่เอาหอยโบอยู่โพชัยครับพี่น้องนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆนะครับผมนะครับ
ครับ
หอยโบโพชัยครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับงัวแม่นางน้อยนะครับเพิ่นจับ ประมาณเวทนี่แหละครับพี่น้องนะครับ แต่ตัวนั่นดิ
สองตัว
สองตัวนะครับ
ต่อไป
เจ้าบาทหน้าตัวนี้
ตัวนี้เศร้าเจ็ดตัวมันหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องนะครับเอาเข่าหางดีๆนะครับลำตัวยาวๆครับพี่น้องตัวนี้นะครับสูงบ่ร้อยสามเจ็ดสามแปดหรอบ่ครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นงัวสาวนะครับแต่ว่าเขาออกบ่ทันหลายนะครับอายุก็สิประมาณปีกว่าๆนะครับ อ่ะผู้ใดอยากได้นะครับ กำลังมองหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ เอาสภาพสมบูรณ์นะครับ เบิ่งฝ้อยหางนะครับ ฝ้อยหางงามครับพี่น้องนะครับ นี่แหละ ใบหูจับดำเครื่องใบครับพี่น้องนะครับ หน้าแข้งหน้าขานะครับติดบดติดเครื่องนะครับสองหมื่นเจ็ดพัน นั่นว่าน่ะ เศร้าเจ็ดเนาะนะครับต่อรองได้นะครับผม ตัวนี้หมื่นเจ็ดบ่น่ะ หมื่นเจ็ดครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็เครื่องบดคือกันนะครับเครื่องบด งามๆครับพี่น้องนะครับ เอา ผู้ใดสนใจนะครับอยากหางัว แม่นางครับพี่น้องกำลังหางัวแม่นางเขา เงินแสนนี่บ่าวเอว่าได้ประมาณหกเจ็ดตัวครับพี่น้องนะครับคันบ่เอาตัวดีหลายเด้คันเอาตัวประมาณนี้แหม แต่ก็ไปเลี้ยงเอาให้มันอ้วนนะครับติดลูกติดเต้ามามันก็เป็นกำไรเฮาเก่านะครับ ตัวละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเงินสองแสนนี่ห้วย เป็นโขงครับพี่น้องนะครับ บ่หลุดสิบสามตัวครับบ่าวเอว่านะครับงัวแสนงัวเงินสองแสนนี่นะ ซื้อตัวละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทนี่ ประมาณสิบสองสิบสามตัวครับพี่น้องนะครับ มาต่อรองเอานะครับเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้ก็ต่อรองกันได้คือเก่านะครับ บ่แม่นงัวน้อยขอโทษเด้ครับพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าได้แล้วล่ะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนได้เรีย
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ ห้าห้าสองสี่นะครับเอามักโทรมาได้ครับพี่น้องนะครับผม เอาเจ้าบาทอะไรแม่ลูก ของไงบ่
มันไม่ของไอ้เด้
บ่แม่นนะครับ
ไอ้วัดของไอ้วัด
ของพ่อเราของพ่อเรา
บ่ของไอ้วัด
นัดเจ้าบาทนัดแม่ลูก เจ้าบาทนัด หกหมื่นเจ็ดครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ ราคาห้องหกหมื่นเจ็ดพันนะครับ
แม่พันหรอก
แม่พารอบแล้วเนาะ
บักแกว่า
แม่ผสมพารอบแล้วครับพี่น้อง
ท้องแดง
นะครับ เจ้า พี แอล นะครับ เจ็ดทับหนึ่งหนึ่งห้าครับพี่น้องนะครับ
ประกันตามนี้ครับ
เจ้าทองแดงนะครับ เนาะ นี่แหละครับพี่น้อง มิสเตอร์ทองแดงนะครับใบเบอร์หลอดครบนะครับ สาม สามสิบ สามสิบเอ็ดเดือนสิบนะครับ
ทันหรอกพอดี
ผ่านรอบหนึ่งแล้วเนาะ ผ่านรอบรอบกว่าๆแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่ะผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวแม่ลูกนะครับ แม่โครงสร้างดีๆนะครับสูงประมาณเกือบร้อยห้าสิบแม่เพิ่นนะครับ
ประกันตามนี้ครับ
ลูกสาวก็ใหญ่แล้วนะครับ เอา หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องราคาห้องนะครับก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ
ไก่ส่งฟรีครับ
บ่ไกลส่งฟรีนะครับตำนี้บ่มีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
กันครับประกัน
ประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแม่เป็นงัวลำโตหนาๆครับพี่น้องนะครับหนาๆอ่างดีนะครับเม็ดสีแดงนะครับ เอาเบิ่งบั้นท้ายครับพี่น้องโอ้บั้นท้ายใหญ่นะครับ แม่เพิ่น พอเอาไปเลี้ยงอยู่ดอกนะครับงัวกำลังมองหางัวแม่ลูกนะครับลูกตัวแม่นะครับแม่ก็ผสมให้แล้วนะครับ เพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้ก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้เด้อครับพี่น้องนะครับ เอา ผู้สาวอยากได้ผู้สาวอยากได้งัวนะครับเอาเอาคนไปเลี้ยงนำก็ได้พี่น้อง เบอร์
ต่อผู้บ่าวก็ได้เด้อ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็นัด
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สามหนึ่งสองสี่
สามหนึ่งสองสี่ครับพี่น้องนะครับเอาผู้ใดมักนะครับมักคนมักงัวก็ต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับผมเอา ขอบคุณหลายๆครับนัดมันๆครับผมนะครับขอบคุณครับนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับเอางัวเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับงัว พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่ดอก บ่จะย่างเบิ่งงัวเมียสาวจักหน้อยนะครับ จักบาทพ่อพ่อไงบ่
ของไอ้นี่ล่ะ
จักบาทได้
ไอ้ว่าเสาเอ็นห้าร้อยอีนี่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
แมนอีเล่น่ะเสาห้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ไอ้ขายลูกแม่นออกมือเศร้านี่
อืมตัวนี้ขายเมียออกมือซอยหน่อยเนาะ
แม่นขายแม่ออกมือเศร้านี่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับมีดังๆนะครับพี่น้องนะครับ
แม่นแต่มีน้ำอื่นบ่มีมีแต่ดังนั้นนี่ล่ะ
แต่ดังๆน้อยเดียวนะครับไม่มีปัญหานะครับพี่น้อง
ครับผม บ่มีครับประกันให้กูยัง
เอา กินหญ้าได้สบายนะครับ
ครับผม
เนาะตากว่าได้ขาดนะครับ
ต้นโตดีอยู่เด้
ต้นตูดีนะครับเป็นงัวแดงบดหน่อยเนาะแดงบดครบเครื่องครับพี่น้องนะครับ
ตำนี้
สองหมื่นหนึ่งพัน
ตำนี้คือดัง แล้วอื่นบ่มี
สองหมื่น สองหมื่นเท่าไรก่อน
สองหมื่นเอ็ดห้าร้อย
โอ้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ
ครับผม ครับผมพอตัวนี้แล้วพ่อ
ตัวเลขจักบาทก้อย
อีเล่ไอ้ว่าอย่างไรสาวหา
อ๋อพี่น้องเงาปานรถไฟวะ
เจ้าหกเล่ม
แขวหกเหลี่ยมนะครับอายุประมาณ
แมน
ห้าปีหน่อยเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณห้าปีครับพี่น้องนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับผม ครับ
งัวเล่นะครับ บ่กินแต่คนเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ <laughs> บ่อยการันตีให้รถพี่น้อง แต่ว่าสั่งแต่มันเสียงมันห้องว่ะ
เออสั่งเสียงมันห้องนั่นนี่หลี
แต่ว่าเว้าเพื่อนกินนี่บ่กินแต่ผู้เลี้ยงว่ะ งัวเลี้ยงงัวกัดครับพี่น้องนะครับใหญ่เร็วอ้วนหนานะครับ เศร้าหานะครับเอาไปเลี้ยงอีกสองเดือน
สาวหา ครับผมต่อได้คือเก่าต่อได้คู่โต
เอามาขายเหนื่อยหน่อยเนาะ
แมน
สี่หมื่นกว่านะครับ อัดหัวอาหารดีๆครับพี่น้องนะครับอ้วนหนาตันเหนียวมาขายเหนือสบายครับงัวเลี้ยงงัวกัดนะครับเพิ่นเป็นสายเหนืออย่างเดียวซุมนี้นะครับ สายเหนือมาจาก เมืองนอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิบ่ค่อยมักแดดปานใดครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพื่อนกินนี่บ่มีหม่องทอนะครับงัวเลี้ยงงัวกัด
กินดี กินดีบ่ต้องห่วง
ว่ามันคุ้ยพุ่นละนะครับ
ประกันตำนี้ให้ครูยัง
เอาผู้สิเอาไปขุนหน่อยเนาะนะครับโค้งดีกระดูกเหงาครับพี่น้องนะครับ
แมน ครับ
เบอร์โทรติดต่อบ่ได้ก้อยบัดนี้
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
มายอดครับผม
เอาห้อยยอดหน้ามุ่นครับพี่น้องนะครับสนใจเมียใดนะครับติดต่อสอบถามไอเราไปได้ครับพี่น้องนะครับอ่ะขอบ
ครับผม กันคุยถึงกันสองปีครับ
คุยถือกันส่งฟรีนะครับ
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายๆครับมันมันนะครับผมนะครับ
ครับ
หอยยอดนามนครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ตัวนี้ก็ล้นธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ
ธรรมชาติเลย
งัวแดง เบิ่ง แต่ตัวงามว่ะ เนาะนะครับ ไทยสวยจักน้อยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่อยค่ายาง เอ่อซื้อแตะงัวนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องผู้ถ้ารับชมนะครับ โทษขออภัยหลายนะครับ เอาเบิ่งครับพี่น้องมันก็เริ่มแปลนแล้วเนาะนะครับเพราะว่ามันสองโมงแล้วนะครับ เอาผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวที่บ่อยท้ายลงไปครับพี่น้องนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเจ้าของงัวเพิ่นเอานะครับ ราคาก็เพิ่นห้องไว้ครับพี่น้องนะครับก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้ทุกโตนะครับ บ่ได้เด้อพ่อมาซื้อนะครับ เจ้าบาทละพ่อตรงสิ
สาวสี่ห้าร้อย
เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับของห้องเนาะ
อ่า
ของห้องครับพี่น้องนะครับ
หัวสาวไง
เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับได้เขียวไว้พ่อ
จังว่าพอท่านเบิ่งแขวมันกัน
เอา ก็สิอายุประมาณใกล้จะผสมละ
แขวคู่แขวคู่
แขวคู่สองปีครับพี่น้องนะครับเอานี่แหละมันจังอันนี้กันเนาะพอเนาะ
แมน
เอาไปข้าวเดียวเนี่ยซุ่มนี่
บ่ทันได้ขึ้นอืมอ่า
ได้ผสมเนาะ ข้าวเดียวครับพี่น้องนะครับนี่ละเศร้าสี่ห้าร้อยบ่พ่อ
ครับครับเจ้าที่อะไร
เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับเอาราคาห้องครับพี่น้องนะครับต่อรองไหนเก่า
รอร้องได้
สูงร้อยสี่สิบได้เนาะพ่อเนาะ
สูงร้อยสี่สิบ
ติดถ่วงมาบ่หน่อยเลยครับพี่น้องนะครับ
งาน
พ่อเอาพ่อเอานะครับตำนี้ก็บ่มีเนาะพ่อเนาะตำนี้ก็บ่มีนะครับประกันให้นะครับเบอร์โทรติดต่อบ่ได้พ่อพี่น้องเฮาอยากได้
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สามแปดสองเจ็ด
สามแปดสองเจ็ด
พอหมื่นน้ำมนต์
พอมืดหน้ามุ่นครับพี่น้องนะครับเอาไปมันๆนะครับ
มาลงมามาคนช่วงคือรถมาเมียกินหยางที่จอย
ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็โทรติดต่อสอบถามพอแล้วเบิ่งนะครับเรื่องบัตรยางบัตรเหินก็มีปัญหาแล้วครับพี่น้องนะครับงัวหน่อยอยู่เอาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้บ่าวเอสิจากพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับผู้เขามาชมแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับหาเงินบ่พอสิได้ก็ให้มีหาเงินบ่พอสิมีก็ให้ได้เด้อครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ